สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Luxury Car ที่เรามักจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับรถยนต์หรูรถซูเปอร์คาร์และยานยนต์ระดับไฮเอนด์จากทั่วโลก แต่วันนี้เรามีคอนเทนต์พิเศษที่จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศที่ล้ำสมัยที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือเครื่องยิงขีปนาวุธทางทหารรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตามองจากหลายประเทศทั่วโลกเครื่องยิงขีปนาวุธนี้ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของอำนาจทางการทหาร แต่ยังเป็นงานวิศวกรรมที่รวมเอาความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ วัสดุศาสตร์ และระบบควบคุมมาใช้เพื่อสร้างขีดความสามารถที่เหนือกว่าเดิม เมื่อมองจากภายนอกสิ่งแรกที่สะดุดตาคือโครงสร้างตัวรถที่ถูกออกแบบบนฐานแทร็กขนาดใหญ่ ให้ความมั่นคงสูงสามารถเคลื่อนที่ได้ในทุกสภาพภูมิประเทศไม่ว่าจะเป็นดินโคลนทรายหรือพื้นที่ลาดชันจุดนี้สำคัญมากเพราะเครื่องยิงขีปนาวุธต้องถูกเคลื่อนย้ายไปยังจุดยุทธศาสตร์ต่างๆได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยโครงสร้างภายนอกถูกทำขึ้นจากโลหะผสมพิเศษที่ให้ทั้งความแข็งแรงและน้ำหนักที่เหมาะสมพร้อมการเคลือบพิเศษเพื่อป้องกันการตรวจจับด้วยเรดาร์ทำให้การปฏิบัติการมีความลับยิ่งขึ้น ในส่วนของขีปนาวุธที่ติดตั้งบนเครื่องนี้มีการออกแบบที่ล้ำสมัยด้วยหัวรบขนาดใหญ่ที่สามารถติดตั้งได้ทั้งแบบดั้งเดิมและหัวรบสมาร์ทที่ควบคุมทิศทางการโจมตีได้อย่างแม่นยำ ระบบขับดันถูกพัฒนาให้มีแรงดันสูง ทำให้มีระยะยิงที่ไกลขึ้นกว่ารุ่นก่อนหลายร้อยกิโลเมตร จุดเด่นอีกอย่างคือความเร็วในการยิงที่สามารถทำงานได้แทบจะทันทีหลังจากได้รับคำสั่งลดระยะเวลาการเตรียมตัวลงอย่างมากซึ่งในสนามรบจริงความเร็วในการตอบสนองคือสิ่งที่สร้างความได้เปรียบ หากเราเข้าไปดูภายในห้องควบคุมจะพบว่ามีการปรับโฉมให้เต็มไปด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล แผงควบคุมไม่ใช่แค่ปุ่มและสวิตช์แบบเดิม แต่กลายเป็นหน้าจอสัมผัสหลายจอที่เชื่อมต่อกับระบบคอมพิวเตอร์กลาง มีระบบแสดงผล เอช ยู ดี ที่ช่วยให้ผู้ควบคุมมองเห็นข้อมูลสำคัญแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเป้าหมายสภาพอากาศหรือเส้นทางการยิงระบบยังมี เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลทำให้การตัดสินใจทำได้รวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น ด้านการป้องกันตัวเครื่องยิงขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการโจมตีเพียงอย่างเดียว แต่ยังติดตั้งระบบป้องกันภัยรอบด้านไม่ว่าจะเป็นระบบก่อกวนสัญญาณระบบต่อต้านโดรนและเกราะเสริมที่สามารถรับแรงระเบิดได้ในระดับหนึ่ง ตัวรถยังมีระบบพรางตัวด้วยความร้อนและเสียงเครื่องยนต์ที่เงียบลงกว่ารุ่นเก่า ลดโอกาสที่จะถูกตรวจจับโดยฝ่ายตรงข้าม ในด้านประสิทธิภาพการทำงานเครื่องยิงขีปนาวุธนี้สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะมีน้ำหนักหลายสิบตันแต่เครื่องยนต์กำลังสูงทำให้มีความคล่องตัวที่น่าทึ่ง สามารถปรับตำแหน่งได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่นาที ระบบช่วงล่างได้รับการออกแบบใหม่เพื่อลดแรงสั่นสะเทือนในระหว่างการเคลื่อนที่และการยิงขีปนาวุธ เพิ่มเสถียรภาพและความแม่นยำขององค์การยิงได้อย่างชัดเจน สิ่งที่ทำให้เครื่องยิงขีปนาวุธ สองพันยี่สิบหก นี้น่าทึ่งยิ่งขึ้นคือระบบการเชื่อมต่อแบบ network ที่สามารถทำงานร่วมกับหน่วยรบอื่นๆได้ทันทีไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ของกองทัพอากาศหรือดาวเทียม ระบบจะ sync ข้อมูลเป้าหมายเข้ากับตัวเองแบบอัตโนมัติทำให้สามารถยิงตอบโต้ได้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีหลังจากได้รับข้อมูล และยังสามารถเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการกลางเพื่อรับคำสั่งได้ตลอดเวลา นอกจากนี้เครื่องยิงขีปนาวุธยังได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงการใช้งานในระยะยาว สามารถบำรุงรักษาได้ง่ายขึ้นมีชิ้นส่วนที่สามารถถอดเปลี่ยนได้รวดเร็ว และใช้ระบบวิเคราะห์ปัญหาอัตโนมัติที่จะแจ้งเตือนล่วงหน้าเมื่อมีชิ้นส่วนใดเริ่มเสื่อมสภาพ สิ่งนี้ช่วยลดเวลาในการซ่อมบำรุงและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานในสนามรบอย่างต่อเนื่อง หากเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนๆจะเห็นได้ว่ารุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ก้าวกระโดดอย่างมากทั้งในเรื่องพิสัยการยิงความแม่นยำระบบควบคุมการพรางตัวและความคล่องตัวโดยรวมถือเป็นเครื่องยิงขีปนาวุธที่ทันสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งในโลกณเวลานี้ ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นว่าเครื่องยิงขีปนาวุธรุ่นใหม่ไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงคราม แต่เป็นผลลัพธ์ของนวัตกรรมวิศวกรรมและเทคโนโลยีที่ซับซ้อนระดับสูง และยังเป็นตัวอย่างที่สะท้อนถึงทิศทางขององค์การป้องกันประเทศในอนาคต ที่เน้นทั้งพลังทำลายความแม่นยำความรวดเร็วและความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติการ เพื่อนๆที่ชื่นชอบการรีวิวเทคโนโลยีทางทหารแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ทั้งในด้านรถยนต์หรูและเทคโนโลยีการป้องกันประเทศที่เราจะนำมาอัปเดตกันตลอด